มัดขามัดปาก ล็อกตัวไว้แน่นหนาเลยนะครับ โดยเหตุผลก็คือ จับเพราะว่ากลุ่มกองกำลังนี้เนี่ยไปทำให้ประชาชนหวาดกลัว ใช่แล้วครับผมพูดเรื่องเขาจับเหี้ยกันนี่แหละฮะ ก็เป็นข่าวใหญ่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับนะฮะโทรทัศน์วิทยุอะไรก็รายงานกันอึกกระทึกครึกโครม นั่นก็เรื่องหนึ่งละฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องทศกัณฐ์แคะขนมครก ก็คือเขามีปัญหากันว่า มิวสิกวิดีโอที่โปรโมทการท่องเที่ยวเที่ยวไทยมีเฮเนี่ยนะ เอาทศกัณฐ์เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็มีฉากแคะขนมครกบ้างขับรถโกคาร์ทบ้างนั่ง banana boat บ้าง บรรดาครูบาอาจารย์ทางด้านศิลปวัฒนธรรมบางท่านก็ไม่สบายใจ แต่ก่อนจะคุยเรื่องนั้นเนี่ยนะฮะผมจะตั้งข้อสังเกตขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก่อนก็คือเช้าวันนี้ หนังสือพิมพ์หลายฉบับเขาก็ลงข่าวพาดหัวตัวเบ้อเร่อบอกว่า คุณแทนเทือกสุบรรณลูกชายของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ถูกศาลพิพากษาจำคุก3 ปี ในคดีบุกรุกที่ดินเขาแพงซึ่งโทษจำคุกก็ไม่รอลงอาญานะครับเพราะถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง คุณแทนก็ใช้สิทธิ์ยื่นประกันตัวศาลอนุญาตให้ประกันก็กลับบ้านสู้คดีชั้นอุทธรณ์ต่อไป ผมก็นึกย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่นานเท่าไหร่ครับ ก็มีคำพิพากษาศาลฎีกา พิพากษาคุณสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตร คดีก็คือโกงแบงค์นี่แหละแล้วคุณสนธิไปสารภาพในศาลเรียบร้อย ก็พิพากษาจำคุกขณะนี้อยู่เรือนจำคลองเปรม ก็เลยแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมนะฮะ คนที่ประกาศตัวเป็นหัวขบวนต้านโกงเนี่ย ถึงต้องคำพิพากษาคดีโกง คุณสนธิเนี่ยนะครับตอนออกมาต่อต้านรัฐบาลนายกทักษิณใหม่ๆเนี่ย นี่ว่ากันด้วยเรื่องปราบโกงล้วนๆเลยนะฮะ คุณสนธิแกบอกว่าทักษิณโกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้แม้แต่บาทเดียวก็โกงไม่ได้ ไม่ยอม รัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชายก็ออกมาต้านโกงกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย นี่ก็ต้านโกงอยู่ในสายเลือดครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์โกงอย่างโน้นโกงอย่างนี้ คุณสุเทพก็ยอมไม่ได้ ยังไงก็ต้องจัดการคนโกง แต่พอถึงเวลาเนี่ยนะฮะคุณแทนเทือกสุบรรณเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าเป็นลูกชายแล้วตอนที่มีประเด็นเรื่องเขาแพงใหม่ๆเนี่ย ตัวคุณสุเทพก็ ออกหน้าตลอดนะครับ ตอนนั้นคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ พยายามที่จะไปสำรวจแกเดินทางไปถึงเกาะสมุยแล้วนะฮะจะขึ้นไปบนเขาแพงก็เจอกับบรรดากลุ่มชายฉกรรจ์มาขวางเอาเครื่องจักรเครื่องยนต์มาขวาง ไม่สามารถขึ้นไปได้ เด็ดพี่พร้อมพงษ์ต้องถอยกลับนะครับ ไปไม่ถึงเขาแพง เพราะว่าเขาขวางไว้เสียก่อน เนี่ยฮะสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้น ในวินาทีที่ ตัวหัวขบวนที่ชวนประชาชนออกไปชุมนุมต้านโกง รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองก็มีคดีโกงอยู่ในศาล แต่ก็ไม่พูดถึงนะครับ แล้วพี่น้องที่ไปเดินตามเดินร่วมเนี่ย ก็ไม่ยักจะถามไถ่ ทีนี้พอศาลตัดสินเนี่ยผมก็เลยไม่เข้าใจไงครับว่าเอาทำไม แกนนำต้านโกง นะครับผู้นำเวทีต้านโกงเนี่ย ถึงถูกคดีโกงซะเอง แล้วเป็นคำวินิจฉัยของศาลด้วยนะฮะ แล้วไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ไม่เกี่ยวกับประเด็นการเมือง ของคุณสนธิเนี่ยเหตุเกิดตั้งแต่ปี 3940 นะครับ ใช้เวลานานหน่อยแต่ในที่สุดก็ถึงชั้นศาลฎีกา ของคุณแทนเทือกสุบรรณก็เหมือนกันนะฮะมันไม่ใช่ว่าพรรคการเมืองไหนไปใส่ร้ายว่าแกไปยึดเขาแพง หรือว่า มีการใช้อำนาจทางการเมืองยัดเยียดเขาแพงให้คุณแทนโดยที่คุณแทนไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะถูกอำนาจการเมืองบังคับไม่มีครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าผมพูดเนี่ย ไม่ได้มาแสดงอาการสะอกพอใจกับ การต้องคำพิพากษาของบุคคลเหล่านี้ การไปเหยียบย่ำซ้ำเติมกันอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิถีทางแบบผมนะครับแต่ว่า มันมีประเด็นที่สังคมไทยควรฉุกคิดนะครับ ก็เลยหยิบเอามาเป็นหัวข้อสนทนา ฝากคำถามไว้อีกทีนะครับ ว่าทำไม แกนนำต้านโกงเนี่ยถึงต้องคำพิพากษาเรื่องโกง ประการต่อมาเนี่ยนะฮะ เรื่อง ทศกัณฐ์เรานี่แหละ ผมเรียนตรงๆนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เลยแต่รู้จากข่าวแล้วล่ะว่าเขามีการผลิตกันใช้ทศกัณฐ์เป็นสื่อเป็นตัวพรีเซนเตอร์แต่ว่าไม่ได้ดูครับ จนเมื่อมันมาเป็นประเด็นเนี่ยก็เลยต้องไปหาดู ดูแล้วก็ ต้องบอกว่าผมไม่ได้รู้สึกเหมือนครูบาอาจารย์บางท่านที่ท่านไปมองว่าเป็นปัญหาฮะ ผมมองว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์และผมมองว่า นี่มันเป็นความพยายามของคนกลุ่มหนึ่ง ที่จะหยิบจับเอาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยบางแง่บางมุม มา ใช้ ในการนำเสนอผ่านสื่อทันสมัย ผมว่าผลของมันคือจะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้สึกใกล้ชิดกับของเก่าโบราณโบราณได้มากขึ้นด้วยซ้ำไปนะ คือจะไปบอกว่าใช้ของไทยมันก็พูดเต็มคำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับเพราะทศกัณฐ์นี่ก็ไม่ใช่ของไทยนะ เป็นนิยายเป็นวรรณกรรมมาจากอินเดียนู่น แล้วก็เขาเรียนเขาสอนกันมาแต่โบราณโบราณ ผมก็พยายามจะศึกษาเหตุผลนะครับว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านไม่สบายใจเนี่ยไม่สบายใจเรื่องอะไร ก็พอไปเห็นว่า ท่านไม่สบายใจเรื่องบทบาทของทศกัณฐ์ในมิวสิกวิดีโอ ว่าทศกัณฐ์เป็นพญายักษ์ใหญ่เป็นราชาแห่งยักษ์ จะไปแคะขนมครกจะไปขี่รถโกคาร์ทไปอะไรต่างๆเนี่ยมันดูไม่เหมาะไม่สง่างามว่าอย่างนั้น ผมก็เป็นคนชอบวรรณกรรมนะครับรามเกียรติ์นี่ก็อ่านมาพอสมควรละ อาจจะไม่เท่าครูบาอาจารย์ท่านก็สุดแท้แต่ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่พอรู้เรื่องรามเกียรติ์ได้ ก็ผมเห็นเรื่อง ทั้งเรื่องเนี่ย นำเสนอให้ทศกัณฐ์เป็นผู้ร้ายมาตลอดอยู่แล้วนี่ครับ แล้วในบทประพันธ์เนี่ยนะฮะ มันต้องแยกให้ชัดนะ ระหว่างศิลปะการแสดงโขน ซึ่งศิลปะ ทุกแขนงเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นงานมีครู ครูโขนก็เป็นที่เคารพบูชายกย่องของคนในแวดวงโขนมาแต่ไหนแต่ไร หนังตะลุงมโนราเพลงบอก หมอลำ หรืออะไรก็ตามนะครับลำตัดอีเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเนี่ยเหล่านี้เขาก็มีครูที่เขานับถือบูชาของเขา อันนี้ต้องแยกให้ชัด งานศิลปะเนี่ยใครจะลบหลู่ครูเนี่ยเป็นไม่ยอมกัน และผมก็เห็นด้วยว่า ศิลปะการแสดงเหล่านี้เนี่ยมันต้องยกย่องเชิดชูผู้ก่อตั้งผู้ก่อกำเนิดและก็ผู้ที่สืบทอดผสมผสานกันมา แต่นั่นมันเป็นคนละเรื่องนะครับกับบทบาททศกัณฐ์ในมิวสิกวิดีโอและบทบาททศกัณฐ์ในรามเกียรติ์ คือทศกัณฐ์ในรามเกียรติ์เนี่ยนะฮะ แกอุ้ยสารพัดแล้วครับที่เขาจะทำให้เป็น คนชั่วร้าย สู้ ทั้งไปสู้กับกองทัพของพระรามนะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมเช่นว่าไปแย่ง ของรักของพี่ชายคือกุเปรันไปเอารถเอาราเข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะ ไปมี ความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับ นางยักษ์นางช้างนางปลา นางสารพัดนางมั่วไปหมดทศกัณฐ์เนี่ย แล้วก็ รบกับบรรดา อภิสิทธิชนทั้งหลายนะฮะเช่นว่าสุครีพลูกพระอาทิตย์พาลีลูกพระอินทร์ หนุมานลูกพระพายเหล่านี้เนี่ย ทศกัณฐ์ก็โดนจัดหนักหลายดอกครับ อย่างเช่น โดนพาลีรบแย่งชิงเอานางมณโฑไปนางมณโฑน่ะขอมาจากพระอิศวรเลยนะครับ อุ้มเหาะมาจะพาไปครองรักที่กรุงลงกาบังเอิญว่าอุ้มผ่านเมืองขีดขินของพาลีเท่านั้นนะครับ พาลีแกเป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา เหาะขึ้นมารบกันแล้วก็ชิงเอานางมณโฑไปได้เอานางมณโฑไว้อยู่จนตั้งท้องนะครับ ไม่ได้อุ้มบุญด้วยครับเป็นลูกพาลีเลยฮะ ในท้องน่ะต่อมาคลอดก็เป็นองคต ทศกัณฐ์แกเจ็บช้ำเจ็บปวดหัวใจมากก็ไปขอร้องฤาษีอาจารย์ของพาลีให้มาขอลูกคืน สุดท้ายก็เจรจาพบกันครึ่งทางครับ ก็ทำพิธีเอาองคตออกจากท้องนางมณโฑเนี่ย ใส่ไปในท้องแพะส่วน ทศกัณฐ์ก็พานางมณโฑกลับกรุงลงกา ก็ไปได้มีเป็น รณพักษ์ต่อมาก็เป็นอินทรชิตมีเป็นนางสีดาอย่างเงี้ยนะครับไปยืดยาวราวเรื่อง ทีนี้ทศกัณฐ์เนี่ยก็ยังแค้นพาลีอยู่นะครับโอ้โหผู้ชายนี่หยามศักดิ์ศรีแบบชิงเมียรักกันต่อหน้าเนี่ย มันเจ็บจนตายนะครับ พอองคตคลอดได้ ยังไม่นานเท่าไหร่ครับพาลีก็พาไปอาบน้ำทศกัณฐ์ความเจ็บแค้นก็แปลงตัวมาเป็นปู กะว่าจะทำร้ายองคตให้ได้ที่ไหนได้ครับเสร็จพาลีอีกครับพาลีก็จับได้ มัดทศกัณฐ์ในคราบปูนี่แหละครับ ให้องคตลากไปลากมาเสียหลายวันนะครับ เนี่ย ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นในวรรณกรรมมันเกิดขึ้นในนิยาย แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราดูเนี่ยนะครับมันก็ต้องเข้าใจได้ว่า ทศกัณฐ์ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ รามเกียรติ์ก็เป็นนิยายเรื่องหนึ่งอ่ะ เพราะการที่จะหยิบเอาตัวละครในนิยาย มาประยุกต์มาปรับใช้ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเนี่ยผมว่าต้องให้กำลังใจเขานะ นี่ได้ข่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมถึงกับเชิญสองฝ่ายเนี่ยนะฮะคือฝ่ายผลิตกับฝ่ายที่เห็นต่างเนี่ยไปคุยกันเพื่อหาทางออกผมว่าหาทางออกจะเจอหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราคุยเรื่องทางเข้า ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงมันมาถึงจุดที่ ทศกัณฐ์ก็กลายเป็นสิ่งที่เอามานำเสนอในรูปแบบใหม่ๆไม่ได้เนี่ย ลำบากนะครับอย่างนี้เนี่ย แล้วผู้ก็พูดนะฮะ คนที่เขาทำคนที่เขาผลิตเนี่ย ผมก็เชื่อว่าก่อนที่เขาจะมานำเสนอเป็นภาพมิวสิกวิดีโอเนี่ย ผมว่าพวกนี้เขาศึกษานะ คือมันไม่ใช่หมายความว่าเขาเป็น มือ production เขาเป็น กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ผลิตงานสื่อออกมาแล้วก็หลับหูหลับตาไปคว้าของเก่าๆมาแล้วก็ทำไปตามอำเภอใจผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คนจะทำหนังทำมิวสิกวิดีโอมาสักเรื่องสักราวหนึ่งเนี่ยนะครับ มันต้องมีพื้นมีภูมิความรู้ ที่จะหยิบจับเอา character ของตัวละครหรือหยิบจับเอาจุดเด่นจุดด้อยมานำเสนอในมุมที่ต้องการได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องอย่างนี้นะฮะ สังคมไทย น่าจะละวางกันได้บ้างมั้งครับ คือถ้าเราตัวบรรจงเต็มบรรทัดกันซะทุกเรื่องเนี่ย มันก็เดินกันยากนะครับความคิดใหม่ๆมันก็จะเกิดยาก ผมเนี่ย นึกเห็นใจทศกัณฐ์เหมือนกันนะเรื่องนี้ แต่ผมไม่ได้เห็นใจเรื่องว่าเขาเอาไปแค่ขนมครกเขาเอาไปขี่บานาน่าโบ๊ทนะเพราะว่า คนเราเนี่ยนะฮะไม่ใช่คนเราอะยักษ์เราเนี่ย ถึงขนาดว่า ในเรื่องเนี่ยนะครับ ไปได้กับนางปลานางช้างเนี่ย แค่ขนมครกเนี่ยผมว่าไม่เสียหายหรอกนะ โดนฝ่ายพระรามเล่นงาน จนงอมนี่แหละครับ เรียกว่างอมพระราม โดนหนักซะขนาดนั้นเนี่ยนะ แล้วจะมาขี่บานาน่าโบ๊ทจะมาถ่ายเซลฟี่เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องไม่เสียหายหรอก แต่สิ่งที่ มันน่า เห็นใจทศกัณฐ์ก็คือว่า แม่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาจัดวางให้เป็นผู้ร้าย จนเดี๋ยวนี้ก็ยังต้องเป็นผู้ร้ายอยู่นั่นหรือยังไงก็ไม่ทราบผมเนี่ยเคยปราศัยเรื่องรามเกียรติ์ ตอนปี53นะครับถ้าทุกท่านจำได้ และผมตีความรามเกียรติ์อาจจะไม่เหมือนกับที่หลายๆคนเขาตีความ และผมชี้ว่าทศกัณฐ์นี่คือผู้ถูกกระทำในเรื่องนี้ มันเป็นภาพสะท้อนลักษณะทางชนชั้น ของสังคมอินเดียเวลานั้นแล้วก็เป็นภาพสะท้อนทางชนชั้นของสังคมไทย ได้เช่นเดียวกัน ก็พูดไปเมื่อปี53เนี่ยแหละครับ พอมาปีนี้ก็ ไม่รู้ทศกัณฐ์จะรับรู้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า บอกเลยว่าผมเห็นใจ ทศกัณฐ์จะเข้าใจไหมครับว่าในกรอบของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย ถ้าเขาชี้ว่าใครเป็นคนชั่วร้ายเสียแล้วเนี่ยนะ มันก็ต้องชั่วร้ายไปตลอดนะครับ ผมก็เลยสงสัยไง ว่าตกลงประเด็นเรื่องนี้เนี่ย มันอยู่ที่เพราะทศกัณฐ์ไปแค่ขนมครก หรือมันอยู่ที่เพราะมีคนดันเอาทศกัณฐ์มาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอกันแน่ ไปเอาผู้ร้าย ไปเอาคนที่เขากำหนดให้ว่าเป็นผู้ร้ายไปแล้วเนี่ย มาเป็นพระเอกเนี่ย บางที มันก็ ขัดใจ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่พูดเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะไปกระทบกระทั่งใครนะ ไม่ประสงค์จะไปเผชิญหน้าวิวาทะกับใครด้วยเรื่องนี้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะว่ามันเป็นประเด็นแล้วไปไกลมากแล้วนี่ผมเปิดดูตาม Facebook นี่นะฮะ เรื่องนี้นี่มันชักจะ อืออึงกันไปเรื่อย จุดเริ่มต้นมีนะแต่ยังหาจุดจบไม่ได้ว่าตกลงจะไปจบยังไง ก็เลย ชวนมาร่วมสนทนา ผมไม่รู้จักกับบรรดาคณะที่เขาทำงานนี้นะฮะ แล้วก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับครูบาอาจารย์ที่ออกมาทักท้วง แต่ผมให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย และผมเห็นว่านิยายมันก็คือนิยายอะครับ เรื่องโขนเรื่องการแสดงเรื่องศิลปะของมีครูก็ว่ากันอย่าไปลบหลู่แต่ว่านิยายเนี่ย มันน่าจะมีการพลิกแปลงดัดแปลงให้เข้ากับ สภาพสังคมได้ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่ทักทายมาก็ขออนุญาตบอกว่าผม นั่งคุยอย่างนี้ เตรียม รางขนมครกไม่ทัน ถ้าเตรียมรางขนมครกทันเนี่ยผมจะนั่งแคะขนมครกไปด้วย คงไม่มีใครคัดค้านอะไรละครับ ผมคงแคะได้ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ